อ
มีคุณเผา
ทางไหน โอ๊ย
โอ้ยพันแผล
มัน
ระวังนะครับ <chuckles>
โหดร้ายสิ้นดี ฮะ โอ๊ย
ลงไปชั้นล่างดีกว่าด้านบนรู้สึก <chuckles> แต่มันทางแคบ แต่มันมีประตูให้ปิดครับ <chuckles> ปิดประตูกันไว้ <chuckles> ผมดูแล้วมีแต่อย่าเข้าดีกว่าครับ
อือฮึ <chuckles> ชีวิตน่ากลัว
เปิดมาทีละตัวก็ได้นะ
มาทางนี้ครับผมรู้แล้วนั้นใช่ครับแต่มันเกิดใหม่ด้านหน้า
มันรู้ตอนไหน
อุ๊ยชิบหาย
ลาก่อนทุกคน
<chuckles> ใครโดนครับเนี่ย
หมดนี่แหละ
เออเดี๋ยวชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบได้
ชุบได้ครับ <laughs> ผมเห็นติ๊ดติ๊ดติ๊ดมาจากไกลผมวิ่งเลยเฮ้ยมาคุณตั๊กพร้อมกันได้ด้วยด้านหลังคุณตั๊ก
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น ดูน่ากลัวจัง
ระเบิดประมาณสามทีบึ้มบัมบึ้มบัมชุบไม่ได้แล้วใช่ไหม
ชุบได้ครับชุบได้อยู่
โอเคงั้นรอ มีซอมบี้วิ่งอยู่
โอเค แป๊บหนึ่ง กำลังลง
โอ้โหคุณเผาไปขึ้นนั่นมันอย่างไวเลยครับเนี่ย <laughs> <chuckles>
ไปรูทไอ้นั่นอยู่ไง
กด F ค้างครับ
มันเสิร์ช
กด F ค้างครับ มันไอ้นี่ รีวาย
อ๋อโอเค
ที่สอง ผมกำลังชุบ ชุบคุณมดอยู่เลย อยู่ดีตัวเห็นติ๊ด ๆ วิ่งมาวิ่งก่อนเลย <laughs> แต่โดนคุณมด <chuckles>
โอ้ยมีซอมบี้วิ่งมาอีกอะ
พัน มีผ้าไหมครับ?ผ้าที่
โอเค
คิดถึงเซิร์ฟเมื่อวานจัง
ทำทำไม <laughs> อ๋อแต่เมื่อวานที่บอกว่าง่ายหน่อยฮะ
โอ๊ย เอื้อ
<chuckles>
ของมดไปไหนหมดเนี่ย
มันเป็น
หาไม่เจอ ขวานเขินกระเด็นไปไหนหมด
ปืนผมหายไปไหนวะ
ไอ้ของที่
ใครเห็นปืนล่าสัตว์ผมบ้าง
มันจะหล่น ใกล้
เห็น
เห็นบ้างไหม เจอละ คือมันมืดไปหมดตอนเนี้ย มองอะไรก็ไม่เห็น ทำไมพี่ตักแก้ผ้า <giggles> มันมีรูปเซ็นเซอร์แวบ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  แบบ เหมือนเหมือน เหมือนชวนมองอ่ะ มันแวบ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 
เห็นปืนล่าสัตว์ผมบ้างไหม
อยู่ไหน
มันหายครับ
สลบอะ มีสลบอะไรกันบ้างไหม ถ้าสลบมันจะหล่น
ไปเอาหน้าไม้บ้างไหมฮะเอ้ยเอาธนูไหมฮะใช้ได้อะแต่ว่าผมใช้หน้าไม้ชอบหน้าไม้มากกว่า
ใช่คราวนี้มดคงจะได้เลือดร้อยละ
<laughs> เป็นรอย รอยเพราะอะไรครับเนี่ย <chuckles>
พอตายนี่แหละ ตอนนี้ตัว ตัวแดงทั้งตัวเลย
ใช่ครับ
<laughs> เดินย้วยๆไป
มีไหม
อุ๊ย ชิบหาย ต้องทางนี้ครับ ทางนั้นทางออก ผมมีลูกซองอยู่ครับ
ใครมีใช้เก้ามมไหมได้ลูกเก้ามม
มี ขอยิงผีระเบิดให้ผมกัน <chuckles>
กาวไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ คราฟพวกที่ซ่อมยางพวกเนี้ย
ยังไม่เอาละกัน
ยังครับ
ไม่เข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ทางนี้ ตรงนี้มีปืนพกครับ
เก้ามมป่ะ
ผมลดหอคอย
จุดสี่ห้า ไม่ได้กล่องตะปู
แป๊บนึง อืม